อ้าวเก่งเก่งมาเฮ็ดหยังอ่ะ
เอา
พ่อเฮ็ดหยังน้อยอีพ่อ
มันมันเห็นใจอีพอครับพี่น้อง
บ่หางใจพ่อบ่
ว่าอยู่ร่าง ร่างไฟจะจะว่าน้ำมันไม่ได้พอ
โอ้
โอ้ เรื่องคิดมันนอนตาแข็ง
<laughs>
ตัวคิดตั้งไม่เลย
อิหยังหำ
บ่หลับแต่ว่าทำตาหลับนะ
อันนี้เห็นอันนี้มาเบิ่งอีพ่อเราเห็นงานที่เรารัก
มาเบิ่งที่พอเหตุงานที่เราหลัก
<laughs> เออ
ยับออกแม่โอ้ยเชียงแม่
อืม ครับ โอ้
โอ้ยวัดจะไปเที่ยวเลย
คือว่าต้องเป๊ะเห็นปะ
ต้องเป๊ะ
เออคือว่าอย่างเงี้ยกรอบ
ต้องเป๊ะคือวางกรอบ กรอบไปแล้ว
<laughs> อืม
วางเป็นงานที่เขารักกันไหม
อ่า
คือร่างนั่นน่ะจุดไปเลยบัน
อ่า
เออจุดไปเลย
คาดว่าจักโมงจะจุดพ่อ
สามทุ่มครับ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
<laughs>
เอ้า
อ่า
จะไม่บอยบ้านดูบังแจง
ป้าได้จุดหาโมงตัวนี้
ดูบังแจงไหม
หกโมงคุณเดียว
บังแจงไหม บังแจงคือมังอะไร
ทำมาเบิ่งแสงที่มาไต่ไฟ
มันพูหน่อยไหม
อืม
ที่จุดบังแจงมันลองสองทุ่ม
อ่า
บังมาจุดปีดบังแจงนั่นคือมังพู
อ่า
ซ้ำนี่มันได้จุดพอดี
งานอยู่ใช่ไหมเนาะช่วงเขาเลี้ยงคนเบิ่งไฟดี แต่เขาแต่เขาเขาเจ้ามีอย่างจะย่ำเดือนหกเดือนเจ็ดที่บั้งไฟ
มีจุย่ำ
เดือนหกเดือนเจ็ดแต่ว่าคันคันมาทางมันเลี้ยงทางโกสุมนี่ มานี่คือว่า ไม่ได้เรียกย่ำนะ
ว่า
อืม
ปีนึงมีสองเดือนมีสามเดือนแบบนี้
ใช่กว่า
ปีนึงเขามีให้ที่สองเดือน
อืม
แต่ว่าอีพอจุดที่สามเดือนไอ้น้อง
ว่า
อยู่ตลอด
<laughs>
มันจะมีหมองไป
สิบสองเดือนมาเนี่ยสิบสามเดือนนี่ใช่
อยู่มัดปีเลย
โอ้
เออเห็นป่ะยิ้มไม่เปื่อยครับ
อืม
บางบางหันนั่นนอนเลยน้อง
เออ
นั่นนอนยางอยู่ครับ
อ่า
ว่าผมไม่พักผ่อนไม่พอ
แม่น
เดี๋ยวไปก็มองไปแล้วบุญน่ะยิ้มเปื่อยๆบุญนาตื่นตาบานเลย
<laughs> อย่าว่าพออย่าว่าพอ <laughs> คือว่างานมันเป็นงานที่พ่อฮักเออ
อ่าอยู่พ่ออยู่งานหักไหม
มันเป็นงานที่พ่อฮักกันนะอืม
อ่าอ่านี่นะ
คันเมื่อได้ได้บายอันหางบั้งไฟนี่โอ้ยกินข้าวกระแซบนั่นครับ
เมื่อใดเมื่อติดมือกินข้าวแซ่บรส
นอนครับพี่
ปานนั่นติ
นอนก็หลับดีมันไม่ได้ดมมือกินข้าวแซ่บ
<laughs>
อ่า
เอาไปไปบ้านนะเออ
แบ่งแบ่งแบ่งตั้งมา เอาว่า
ครับ
เอาชีมาไปท่าไม่มีสมนักบาท
<laughs> เอา ถ้าอยากลำเพิ่นมาแล้วครับพี่น้อง
กูจะพูดมางู
เออ นี่ล่ะผู้ อันนี้ก็ ให้ว่า
สุดยอดครับ
ปานเลขสิบเอ็ดแล้วไปพ่อกับลูกนี่
บั้งไฟเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียให้ได้บ่จ้อย
อยากเกินตั้งมา ตั้งบ่
กับพ่อเมีย
อ้างเลย
หางมานี่ ตะกี้ครับบอก ยกหัวขึ้นสูงๆปล่อยหางลงมาแบกง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเออ ยกขึ้นสูงๆเงียนมือสุดมองเลย
อันนี้เขาเอิ้นอย่างว่าร่างไฟหรือไงครับ
ต่อต่อต่อ ตัวคู่ให้เขาเอิ้นร้องคู่
ร้องหู
ร้องคู่
บัดนี้มือมือยังไปงานไม่หรือไง
เกี่ยวร่างก่อนนะ
เออ
ร่างจะน้ำมันมีอยู่
เดี๋ยวเด้อ จับไม่ดูหมุนมา หมุนลงมาเด้อ
โอ้อันนี้ละพอดีละจุดบั้งไฟสวยพญาแถนนั่นปิงปิง
เดี๋ยว
<laughs> พญาข้างข้าง <laughs>
จับ จับใช่
อืม พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแบบเราไม่เป็นแต่แค่ตายน้อง
อืม
ต้องมีสูตรเนี่ย
หายขึ้นมี
มีผู้มีบามีสูตร
สิบหกสิบหกแปดหัวว่ากันไถ
<laughs> คนละสูตร สูตรปืน
ที่แปดที่แปดสามที่สอง
อิหยัง
เอาแนวมาคอเนี่ย มันนี่ลงมา
เรื่องอย่างมาขอ ข้อหัวบีบี
ยกขึ้นยกขึ้น คอลงมัน ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก
นี่ครับวิธีการเฮ็ดบั้งไฟครับ ที่พ่อผู้ใหญ่บ้านจวดเองเลยครับพี่น้องก็ว่าสายจวดเลยกงครับพี่น้อง
ส่วนเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยมันมันมันคุยให้พ่อหรอกมันว่าเอาหน้าว่าให้
เป็นไร
ให้พ่อเลยหน้าไงหรอก
เออ
แต่ว่าเปิดถามไว้ไม่เป็นเรียนน้ำ
ฮะ
มันไฟพ่อนี่
ฟังได้ก่อน
เขามาเปิดถามไว้คือมันไม่เป็นเรียนน้ำ
เด้
ครับ
คำว่าสามไร่ขึ้นเด้
บ้า นะ ว่า ว่าที่บ้านพ่อไม่บ้านใจจะจนโชคดี
เออ
เกินสูงสูงลงซาซาดูนมจุบจุบสามสองหนึ่งไป
อืม อ่า
จวดเลย นี่โน่เป็นผู้แบกขึ้นไปวันพ่อลังเรา
อืม
ว่าว่าหนาหน่อยเขาเป็นผู้แบก คือทางกันไม่เลี้ยงมานี่เนี่ยมันเพ่ฟันเต้นก่อนแค่ไม่เลี้ยงมันโบ้หักกันหักกันไม่เลี้ยง
อืม
เราแข่งกันถูผู้ใหญ่ไม่เดียว
อ้าวลูกพ่อโดยตรงเนาะ มากักเลยมาเป็นบั้งไฟนี่เห็นป่ะ
ถู ถูไม่เดียวถูผู้ใหญ่ไม่เดียวไม่เลี้ยง
เห็นป่ะ
ถ้าไม่เลี้ยงเนาะ เจ๊งเหรอจะพันสักจะถามได้ไหมที่บอกว่า
เขาเฮ็ดไปเขาเฮ็ดไปแข่งเรายังมือถึงเนาะ
ให้แล้ว
ให้เห็นบ่
ให้กันเลย
ว่า นั่นเลยนะ เฮ็ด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 
เออเพียงบั้งไฟมันต้องจังสีแม่เนาะ
คือเรื่องบั้งไฟเนาะ
เออ
เออเฮ็ด
เอานั่นมามาไหนหู
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อีพอว่าแต่มันไฟไม่แหลมจับพันสัตว์นะนะ
ฮะ
อีพอว่า
อะไรก็
แต่มันไฟไม่แหลม จับพังสัตว์นะนะ
มันบั้งไฟขาบกล้วยมันก็สิว่าดีเด้อ
ฝากถึงอีพ่อแหลมด้วยคลิปนี้เด้อ อีพ่อว่าอยากเจอว่าซั่น
อืมบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง อันนี้ก็คือว่า กับผ่อนคลายกันธรรมดาครับพี่น้องทีมงานเพชรลำเพลินเฮา ทั้งแม่ครัวทั้งศิลปิน ครับ ครับ
ดีนะ
พ่อเฮ็ดขายยักเดียวบ่ครับเนี่ย เฮ็ดเฮ็ดขายยักเดียวบ่ครับบั้งไฟ ขายให้กันบ่ครับคันซ้ำนี่ลำจักบาทครับ
นะ
คันซ้ำเนี่ยจักจักบาทครับ
ไปนะครับ
พันเท่าไหร่
พันแปดสองพัน
พันแปดสองพัน
พร้อมยังยังว่ากันกันว่าไปจุดพร้อมมัน
เอาแบกขึ้น
อืม
ก็ไปจุดในพร้อม
แบกขึ้น
ก็ไปจุดในพร้อมมัน สามพันหาน้อง
สุดได้ความ
สามพัน
ชาติได้ความมันเนาะ
อ่าไปว่าแบกขึ้นให้พร้อม
โอ้
เอา หางลงไปพุ่น
โอ้โห
เอาคือเก่าไหมเออ
หายขึ้น
ครับ พวก
หงายขึ้นหงายขึ้น
ยกขึ้นอีก
พูดถึงไปคือคือว่า นี่นาทีเหรียญเงินเดียวไหม
ว่า
เนี่ย
อืม
คือไปจุดในพร้อมเอาขึ้นให้พร้อมแล้วประกันพร้อม
เออ
ตัวเสียอะไรตัวไปตัวมันตัวประมาณ
<laughs>
บางนาจะว่ากัน
เมื่อไงมากัน
ครับลอง ตะกี้เลยนะ
อันนี้คือวิธีการลองหู้บั้งไฟพี่น้อง ลองหู้ไฟก็สิ ลองแล้วก็จังล่างกันบ่ครับ ล่างแล้วจังไฟใช้มือบ่พ่อ นั่นบ่ ผมก็บ่ฮู้จักไหมเรื่องเล่าบั้งไฟก็ได้ บ่เก่งปานใดตะกี้
ล่างนา ล่างนา
ฮะ
ล่างนาเกือบพ่อจะอาจอยู่
ตะกี้ไปเล็กน้อยพากันเฮ็ดตั้งแต่บั้งไฟประกาศกล้วยเลยนั่นนะ
เอาไม่ฟัง
เออ
ไม่ยางหัด
แม่น
ไม่ไม่โจกเลย
อืม
ไม่โจกไม่ฟัง ก็ให้เป็นว่าไม่ฟัง อ่ะ ก็อัน รับนี่
เจ้าเจ้านกที่แต่แรกก็ต้องสูงเจ้าท่าสารสมไปนั่น
ได้เลยอ่ะ
ท่านั่นมา เศษฟ้ามาลิ้นกันบวชนั่นมา
ชุดไม่เนี่ยบ้างชุดเนี่ย
<laughs> โอ้สุดไหม เอฟซีทางไหนซื้อมาให้
แม่ปริตา
โอ้แม่ปริตา
แม่ปริตา
อืมเป็นส่วนมาให้ลิ้นปิง
ขอบคุณขอบคุณหลายอย่างน้องครับ
เออ
แก้มแบบนี้ก็มันเงินบาทครับ ก็มันเงินบาทครับ จะหาเงินเก่ง จะหาเงินเก่ง ขอเอาเอา ก็ นอนเล่นนอนนอนแก้มแล้วก็เล่นแม่หอมแก้ม
<laughs>
ยกขึ้น
ไปหาเงิน
เอามันคือมีมือว่ามือเก่าบ่ครับ
มือว่างคือว่าลองหู้ไหมคือว่า
อ๋อ
เขาตอนนี้เพื่อนเด็กจอหู้เลย
อ่า
นี่ฟูมาจอได้เดียวจอแล้ว
อ่า
จอแล้วปิดไปก็ล่างจุด
อ๋อ
อันนี้มันจอคือว่าเต็มบังมือเต็มบังเลย
โอ้
อันนี้คือจอ
บ่ทุนนอนบ่
แม่ครับ
อันนี้บั้งไฟก็สิมีส่วนไฟส่วนมันครับ
แม่ต้องที่ล่างมันนี่ครับนุ่มล่าง
ครับ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมีส่วน
แม่น
เฮ็ดจังไดก็สิมีส่วนเคล็ดลับของไผของมันแน่เนาะ
เจ้า นี่การ มันหางมาไม่ต้อง
แม่นบ่
นี่อันนี้มันจะอากาศมันยังไม่เห็นว่า
อ่า
ไม่หางใหม่
อืม
แต่กาเบียมบางอย่างก็ใช้กาเบียมมัด
ยกขึ้น
เออ
แล้วสูบไปจนมัน
ยกขึ้นสูง
แล้วแต่ส่วนไผส่วนมัน
ครับ คือจังคนนี้กับคนละคู่
เออ
คือคนเอากันกับคนละทาใช่ไหม
ว้า
อืม
นี่แหละผู้กี่ผู้คนบาดคือคนบานอืมผู้สารหันเดียวมาไล่
แมนแมนครับ แมน
อืม
กันกันมังไฟหางเงินน่ะไปมังไฟอีพอรถเขาจะจำได้จุ้งเทียน
งานปะ เออ
สามคืนสามคืนสามคืนรถ
เออ
มังไฟวิบัติได้จวด
อืม
เปลี่ยนชื่อไปเป็นเขาก็หูจักเขาเพิ่งหางหู
งานปะ
จุ้งเทียนดี
โอ้
มันต้องมันเนี่ยหู
เบิ่งนี่ก็ฮู้จักกันปะ
ครับมังไฟมาใจมาใจหูจัก
ใจพ่อมื้อนี้
แต่เทียน
จวดบ่มื้อนี้ จวดบ่
ครับ ครับ ไม่ว่ากัน
สองบังสองบังบังไฟพยาบาลทีมงานยายแหลม
อืม
ทีมงานเยอะเลย
ค่ายหยังก่อนนี่ค่ายหยังก่อนฮะ
ใครเป็นบ้า
อ่า
โอ้ยบ่ มีดิใครเอามีค่ายดิ
เนี่ย
เออ เพ่งไฟแหลมยังว่าอยู่นี่ค่ายหมอเสือหมอสร้างก็เอามาหมดแล้วยังว่าดิ
ยังก็
ค่ายหยังก่อนเพ่งเพิ่นแหม
โอ้อันเรียบเรียบไม่ได้มา
ที่เว้าให้ฟังเกือบมานั่งห้องให้ ที่เว้าเรื่องบั้งไฟฟังไว้สาเกิน เมื่อใดบ่เสียเงินบ่เป็นตาอยู่เพิ่นว่า
เรียกว่าไม่ได้ว่า
เออ มื้อนี้เฮาอีพอมาสองบังครับมาจุดบูชาปู่เฮานี่แหละครับพี่น้อง ครับผม จุดบูชา ปู่ เอาเลิกเอาใช้พี่น้องมื้อนี้มื้อสันวันดีเฮาได้ครอบปู่ครอบค่ายแล้ว ครับผม
มีทางเสีย
อะไรว่ามาจุดถวยปู่เอาเลิกเอาไส้ครับเฮาทำบุญมื้อนี้ครับทำบุญเลี้ยงพระอยู่อ่าสำนักงาน เป็นบ้านแพงเฮานี่ล่ะเอ้ย อยู่ เพชรอันลำเพิ่นเฮานี่แหละครับพี่น้องอาณาจักรเพชรลำเพลินเฮานี่แหละครับ
อะไรอะไรอะไร
อันปิงปิงนี่อันบ่ได้บ่ได้ส่วนยากดอกนะน้อง <laughs> ปิงปิงเรา เราเฝ้าอยู่
เอายกขึ้น
นี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์การล้างบั้งไฟของอีพ่อเฮา ครับ มาตรฐานนี่ดีพี่น้องครับ
โอ้ย จับไฟบนเดียวปวดเหี่ยว เดี๋ยว ใจจะแล้วแล้ว
ว้าว
ยกแขนกันนั่นมีกับเมื่อกี้เดียวนี่
มันมองว่ามันปวดเหี่ยว
แม่นว่าคนหัวดีด้วยล่ะ
เอาแม่มันหัวดิ เรื่องมันเดียว
<laughs> เห็นเขากินนะนะสิไปกินนะนะสิเกิก
เกิดสามัคคีนะคะ มาเห็น คนสูงอายุ
โอ้ปูปากปากออกเลยพี่น้อง
บ้านแพงนะคะ
อืม
วางลง
เดินสายมาเหนือใต้ บ่เคยมาผู้ใด
นอกจากดอกแคกลอด
ผ่าน ผ่าน มาพ่อนุ่มมุกดา หาร นอนบ่หลับกินบ่ได้ ก็เลยอา ประทาน นอนหลับหลับหัวใจนั่งบรรยากาศห้องหาเพียงมีตั้งอัน มุกดาหารเมืองงาม ถามแน่พวก
เห็นเขากินอยากกินน้ำเขาทำท่าว่าปวดเหี่ยว
อ่า
ปวดทางกินเบิดเลย
<laughs>
จากไอ้ไปซื้อพิซซ่าให้กินอีกแน่นะไป
อืม
ไปใส่ เอาเลยไปซื้อน้ำแหม่
ได้บ้านนี่
เออเดี๋ยวซื้อไหน
ได้บ้าน
บ่อยคือน้ำเด้อป่ะ
ไป เดี๋ยวน้ำไม่พอ
น้ำไม่พอล้าง
ยังพ่อ
น้ำมาสองขวดลูก ขวดมา
วัดง่ายดีกว่า
ขวด กลางก่อนยังเข้ามาเลย
อืม อืม คือว่าลงมือเองเลยครับพี่น้อง คือว่างานตัวนี้เป็นงานที่พ่อฮักกันนะครับ <laughs> มันเป็นงานที่พ่อฮักกันนะ <laughs>
เนี่ยเกิดเป็นทหาร
คันได้คันได้บายบั้งไฟเขาบ่กินก็ได้แม่นบ่ปิง
เนี่ยนะ
<laughs>
เอาพี่น้องเอ้ย
เออ
ดูเลยเบี้ยอยู่บ้านกินจีดังมันอยู่เลย
<laughs> โอ้ไปโอ้ไป อืม
อันบั้งไฟนี่แล้ว
ให้ว่า อันพาลูกไปเล่นบั้งไฟ ลูกแอวกินข้าวกับบ่อันได้กินมันบ่อันแซก นี่เนาะ
เนี่ย
นี่เนาะเล็กน้อยพาพาไปเล่นบั้งไฟเอาลูกไปนำ
เออ
ลูกหิวข้าวก็บ่ได้กิน
ว่า
เอาลูกชิ้นล่อ
ได้กินได้ลูกชิ้น
ได้กิน <laughs> นี่แต่ลูกชิ้น
ได้กินได้ลูกชิ้นก็บังเงาะ
<laughs> อืมอยากไปอยากอีพ่อเฮาไปแต่พี่น้องเอ้ย อืม ต้องเร่งครับพี่น้องเร่งให้เขาดีแท่งสนุกดีกว่าว่าธรรมดาเลยครับพี่น้อง อืม
คันยายแหลมอยู่คือสิเกี่ยวล่ามแกมือเข้านี่ค่อยว่า
แม่น
อีหลีแต่อีพอเราใจเย็นซื่อๆ
มันเดือกันนี่กับพี่แหลมอืม
เราไปไสนออยู่นี่เนาะ
พ่อแหลม
เออ
แล้วก็เวลาปากก็เพิ่นละ
คันได้ยินข่าวว่าอีพ่อจุดบั้งไฟซ่อนบอกๆเลยเชียว
แม่นบ่
เออยากปานใดก็มา
<laughs>
อยู่ที่แม็ก
ฮะ
เดี๋ยว
อยู่ที่แม็ก
แบกมาสองบังเลยแบกมาตืมสมทบกัน
เดี๋ยวยังมือยังไฟไอ้พ่อพาเฮ็ด แบบว่า
บ่ต้องเฮ็ดยาก
เออ
ไปไปหาพี่โน่ว่าหันอยู่เย็นสามบัง
แม่นบ่
เออ
นั่นละ
พร้อมจุด
แบบว่าปะทะกันเลยนะ
เออ
ใครพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับเจ๊แหลม ปะทะกันเลย
เอาอีพ่อ
เออ
สิสมราคาคุยอีพ่อเปล่า
เออ
จับหางสัตว์กับชนะไปสั่นทำบังไฟยายแหลม
โอ้ย
รับตารับตาล่างกันได้
โอ
อีพ่อ้ว่า
แม่นเนาะ
เออ
<laughs> เกิดใจเพิ่นคักยิ้มเปื่อยๆอยู่
ยิ้มมันยังเรื่องเราจะกว่า
เราจะกว่า
เราจะกว่าว่ายิ้มมาแม่
เออ
ว่าด้วยเลย
เอาเสียลงในปีง่ายเขาขี้เดียด <laughs> แล้วบางนางตองไล่ยังแม่มันนี่
กันไหน
คันนั้นจะไปส่งยาก
เอาต่อเลยต่อ ต่อไปยัง
อิหยังก่อน
อยู่ในรถปะ
สิมาสอบมาหยังทำระบ่นะ
มันบ่แม่นเมื่อวานนั่นเกินตัวคือไม่จริง
ฮะ
พ่อขายบ้างจักบาทก่อน เพิ่นถาม
ถามจริงๆดู
สองพันบ่
ถามจริงๆดู
อันนั้นสองพัน
พันแปดถึงสองพัน
สองพันกัน
เดี๋ยวบังนั้นมาปิงปิง
กันไม่จวนไม่จวนให้
ปิงปิงเอาบังนี่ไปสั้นไว้เอาบังนั้นนะ
สามพัน ไปไกล
เอาบังนี่ไปตั้งไว้ดูพิงไว้หัน
ขายสองพันเป็นบ่
เนี่ย
ตั้งตั้งไว้พิงไว้หัน
เอาแบบคุณเอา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 บังนั้นมาบ่
แมน นี่พิงไว้นี่ ขอบรถพิงไปหัน มันสีไว้นี่แม่มาพิงไว้นี่
ฮะ
นี่ครับนี่
เอาเนี่ย
โอ้ยบ่เก็บ
อย่าให้มันตรงกันไหนมันสิ
ย่ายเจ้ากับเบื้องบังนี่เป็นตัวอย่างแม่โอ้ยช่างปึกเนาะ
เอ้ยยังยัง
กูมันสั่งมาตัว
โอ้ยเนาะ
ฉันบอกกูเด็กมวยสามสี่หาที่สามสองกูใกล้อยู่
เออ
เออมารวดกันเรียนไกลอยู่ดิ
เมื่อเมื่อเรียกเจ้าขวา
เออ
ฮะ
เมื่อเรียกเจ้าขวา
เดินไปไหน
ยังก่อน
เมื่อได้เจ้าขวา
เมื่อได้เจ้าขวาโอ้เจ้า
เป็น เป็นเป็นใกล้
มันมันแสดงว่าบังเรียนว่าบ่มีแนวเสียเลยตัวนี้
แก แกเนี่ย
ได้มันได้มันมักปากกัดแบงสันนี่หำ
โอ้
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวมันตายง่าย
เอา บ่ไปไหนดิ
เนี่ยมันบ่ได้ยินเสียงห้องคือไก่
ป้าตัวได้ว่า
ปลาบ้านเฮาปลาผสมนี่นะ
แต่ว่า
ถ้าเอาปลาหมอกัดกันนี่มัน ได้กัดเริ่มนั่นออก
โอ้บ่มันเนี่ยมันเนี่ย
ฮะ
ประกันมันเนี่ย
ยังว่าแล้ว
ย่ำเก็ดออกปั๊บเก็ดเก็ดออกแล้วมั้ย
เออข่อยมันมักประกัดปลาแบงสันนี่ตะกี้เออ
โอ้ย เจ้ เจ้ความ มักมียิ่งบัด
เอาก็หากว่าอยู่หรอก
มันก็เลี้ยงตัวเลี้ยงปกติครับของ
แม่นครับ
ไปว่าไปบ่เป็นแต่เด้ย
ไงขึ้น
เออ
ไงให้มันอยู่ระดับกลางเลย เอาแก้มองเสียนดู
ที่ว่าเสียนหน่อย
เออ
เออ
พอไป
เขาบอกว่าจะร้องเพลงเพราะมาก
ทางดู ปล่อยมือดู
เอฟซีบอก
เอา สำหรับคลิปนี้ก็พ่อสำนี้ครับให้พอเราได้เฮ็ด
งามเลย
เอ่อสมใจมักของเราครับพี่น้อง
เออ
ครับ
สมใจมากเลย
<laughs> ให้สมให้เราได้เฮ็ดสมใจมักของเราซะก่อนครับ
ใส่
จับใจอีพ่อซะก่อนครับ
ปล่อยมือดู
ว่าเป็นงานดีแล้วมักไหม
<laughs> เรามักก็มาลำนี่เราว่ะ
เอ้ย
อืม
เอาแล้วบ้านกันได้ สามหมื่นน่ะเนาะ
<laughs> เออ
ว่า
เอา
เออ
เรามักบั้งไฟก็มาล่ำมักอย่างโอ้ยมักบั้งไฟอยู่แล้ว
<laughs>
บัดสิว่าเนาะ
รอบบางทีเอา
เออ
ไอ้ในภาคไฟบังไฟนี่
เออ
ที่เราไปนั่งรับมันพร้อม
เออ
จังขับจังรับอ่ะ
ครับต้องรับ
มันไม่ไม้ปากบังไฟทีเดียว ซ้ำกินกาแฟไม่สั้นว่ะ
โอ้ <laughs> เจ้
เปื่อยเปื่อยมัน เออหุ่นอะไร
อืม
หุ่น ว่าว่าของตัวเบี้ยเก็บจี
เอา เอาทำนี้แหละพี่น้องครับคลิปนี้สำหรับพ่อกันทำนี้ครับพี่น้อง
บ่ได้
อืม
บ่ไปแนวเราบ่มักบ่โอ้หน่อยๆก็บ่ได้
เออ
โอ้ยก็จะไปพ่อลูก
อืมอย่าว่าให้พ่ออย่าว่าให้พ่อ
เลี้ยงเนี่ยเรามาคือเลี้ยงเลี้ยงกินเราเราอะไรนี้
อืม
แต่เราเลี้ยงบั้งไฟเนี่ยมองยังไม่มึงอะไร
อืม
ครับกำลังขโมยหน่อย
อืมเขาไม่ไงบ่เป็นหยังมันบ่
บ่คนมันบ่รักของกันดอกมันสิขโมยนั่นล่ะ
เออ <coughs> แม่นอยู่
แม่นบ่
เออ
โอ้ยแจก
ตึกอีก
มันแจกดิ
ตึกอีกมันบอกบ่เริ่มมันบ่
บักว่างขาดเนี่ย
เอาไปเลยมื้อนี้คาดว่าสิล้างง่ายบ่
ครับ คาดว่านี่จอกน้ำครับ
เอออันนี้ถ้าอยากลำเพิ่นครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านครับผม อันนี้ก็บ่ธรรมดานี่ครับปลาเลขที่เวทนี่ครับพ่อนี่มาคักขนาดนี้กันนี่ครับ ล้างบั้งไฟ
ของสอบ
ใช่กว่า
ของสอบเลยครับ
ของสอบเล่นมา
ผมมีด้านนี้เป็นกรรมการได้ไหม
ยังกว่า
ด้านนี้เป็นกรรมการไหม
เป็นกรรมการ
กับเวลา
โอ้จับเวลา
มีกล่องความ
โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เอาตัวหันซะก่อนพ่อสามีซะก่อน
อำนาจว่าใจพี่น้อง
เออพ่อสำหรับคลิปนี้พ่อสามีมื้อหน้า
จังมากัน
<laughs>